ฟอร์ดบันเทิง Channel อยู่กับผม วันนี้จะมารีวิว รุ่นไทเทเนียมสี่คูณสี่สีขาวคันนี้นะครับ มันหล่อจริงๆ ลงตัวจริงๆ ใครเห็นก็ต้องมองและที่สำคัญออกรถทุกคันต้องแต่ง Ford EVERST จะพาชมครับ ไป ขายหน้าคือกระจังหน้า F O R D นะครับ แล้วก็ไอตัวสเกิร์ตเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนมองหาต้องการ นี่เลยสำคัญที่สุดล้อขับยี่สิบโอ้โห ผมเห็นเปลี่ยนทุกคัน นี่มันหล่อลงตัว นี่แหละเหตุผลว่าทำไมถึงต้องแต่ง อ่าเชิญชมเชิญชมเชิญชม อ่าเห็นไหม คิ้วล้อนะครับ อันนี้สามนิ้วครึ่ง สีดำเงา โอ้โห ไม่อยากจะคุย มันหล่อ คาดเอวไฟท้าย โอ้โห ตรงนี้เป็นไฟนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ เป็นไฟ อย่าเบียดก็เป็นไฟ โห signature เลย เนี่ย เอเวอเรสต์แต่งยังไงก็หล่อ มาพร้อมสติกเกอร์นะครับ นี่เลย และหลังคาสีดำ โอ้โห คำเดียวหล่อ ไปเชิญชมเชิญชม หากสนใจรถฟอร์ดทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น เอเวอเรสต์หรือ Ranger ติดต่อได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามสี่ กับทีมงาน ฟอร์ดบันเทิง Channel ติดต่อได้ที่ ตรงนี้เลยครับ กดโทร กดโทร กดโทรเลยครับ กดโทรเลย